อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ การเข้าเต้าก็คือนะลูกก็จะได้ปริมาณน้ำนมอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าสู่ร่างกายลูกครบถ้วนสมบูรณ์ การใช้เครื่องปั๊มนมก็จะช่วยผ่อนแรงเรานะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุธีราเอื้อไพโรจน์กิจ กุมารแพทย์เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิด และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โรงพยาบาลเมดพาร์ค การบีบด้วยมือหรือการใช้เครื่องปั๊มนม มีประโยชน์อย่างไรกับคุณแม่ที่ให้นมนะคะ ดีที่สุดก็คือการดูดจากเต้านะคะ ในกรณีที่คุณแม่เป็นคุณแม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ การเข้าเต้าก็คือนะลูกก็จะได้ปริมาณน้ำนมอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าสู่ร่างกายลูกครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าในกรณีที่ปัจจุบันเนี่ยแม่ทำงานนอกบ้านนะคะ มันมีความเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่ลูกจะกินจากเต้าได้โดยตรงนะคะ งั้นเราก็ต้องใช้อุปกรณ์มาช่วยนะคะ การใช้มือบีบก็ทำได้ทีละข้างนะคะ แล้วแม่ที่ไม่เชี่ยวชาญนะคะ ก็อาจจะทำได้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ถึงเชี่ยวชาญนะคะ การที่เราใช้มือบีบมันก็อาจจะทำให้ใช้งานมือหนักนะ นิ้วมือนะคะ ก็อาจจะมีภาวะเอ็นอักเสบนะคะ นิ้วล็อกอะไรต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เครื่องปั๊มนมก็จะช่วยผ่อนแรงเรานะคะ เราก็ต้องหาเครื่องปั๊มนมที่นะเหมาะสมกับเรานะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ ต้องเลือกขนาดของกรวยปั๊มนมให้เหมาะสมด้วยนะคะนะ เครื่องปั๊มนมที่ดีเนี่ยไม่ใช่เครื่องปั๊มนมที่แรงนะคะ ก็คือต้องนะคะไม่เจ็บนะคะ เวลาที่ปั๊มนมเนี่ยจะต้องไม่เจ็บ ถ้าเจ็บก็จะมีความเครียดเกิดขึ้น ฮอร์โมนก็ไม่หลั่งนะคะ นั่นก็คือนะขนาดกรวยก็ต้องเหมาะสมนะคะ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แต่แน่นอนพอเราปั๊มนมก็อาจจะไม่เกลี้ยงเต้านะคะ ก็จะต้องเรียนรู้เทคนิคที่จะทำให้เกลี้ยงเต้านะ เช่นการกระตุ้นจี๊ดนะคะ เวลาที่นะเรากดกรวยเข้าไปนะคะ กดให้แน่นได้เลยเป็นสุญญากาศนะคะ นมก็จะพุ่ง แล้วพอหยุดพุ่งจังหวะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็สามารถกระตุ้นจี๊ดได้นะคะ ก็คือใช้นิ้วมือเนี่ยนะคะนะดึงหัวนมเบาๆ ปั่นหัวนมเบาๆ ให้มันจักกะจีจักกะจีนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วเวลาที่กลับมาปั๊มรอบที่สองนะ นมก็จะมาพุ่งเร็วขึ้นนะคะ กลับมาพุ่งเกลี้ยงเต้ามากขึ้นนะคะ ก็ปั่นได้ สองสาม รอบเลยนะคะ เอ่อ ก็จะทำให้น้ำนมเนี่ยออกมาได้ดีขึ้นนะคะ นะ ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณแม่ ทำงานเอ่ออยู่กับบ้านเลี้ยงลูกเนี่ยแล้วมีสต็อกนมบ้างนะคะมีสต็อกบ้างโดยที่เราไม่ได้ว่าตั้งใจว่าจะต้องทำสต็อกเยอะๆแต่ว่ามีสต็อกด้วยความบังเอิญนะเช่น เรารู้อยู่แล้วว่าลูกดูดแต่ละครั้งเนี่ยแค่เต้าเดียวเขาก็อิ่มแล้วนะคะพอดูดข้างนึงนานสามสิบนาทีพอย้ายมาอีกข้างนึงนะคะไม่กินละนะแปลว่าแต่ละครั้งเขากินเต้าเดียวอิ่มเพราะฉะนั้นแม่ก็จะสามารถนะคะเอานมน้ำนมที่ข้างที่เขาไม่ได้ดูดเนี่ยนะคะเอามาเก็บสะสมได้นะคะโดยที่เราไม่ได้เสียเวลามากขึ้นเลยนะคะก็คือให้ลูกดูดท่าฟุตบอลแล้วก็ใช้ที่ปั๊มนมนะปรับเป็นโหมดโหมดแบบปั๊มข้างเดียวนะเวลาที่เขาดูดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันก็จะเข้าไปในขวดอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราสามารถเอานมตรงนี้เนี่ยไปเก็บสะสมได้นะคะโดยที่เขากินข้างเดียวเขาก็อิ่มแล้วนะคะเราก็ไม่ได้เสียเวลามากขึ้นนะพอกลับไปทำงานนอกบ้านสมมุติสามเดือน นะคุณแม่ก็อยู่ที่ทำงานคุณแม่ก็ต้องปั๊มนมทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะอย่าไปยืดเป็นสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงพอยืดปุ๊บเนี่ยก็จะมีปัญหาเต้านมคัดนะท่อน้ำนมอุดตันนะน้ำนมปริมาณก็จะผลิตน้อยลงนะคะคน ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องปั๊มนมแบบ hand free นะคะอาจจะมาจอบเอ่อตอบโจทย์ตรงนี้นะคะในกรณีที่นะคุณแม่ไม่มีโอกาสที่จะปั๊มนมเบรกปั๊มนมเป็นเรื่องเป็นราวนะทุกๆสามชั่วโมงนะเราก็ใส่ hand free ไว้ในยกทรงเราก็ใส่เสื้อให้หลวมกว่าปกตินะคะก็สามารถปั๊มนมไปด้วยทำงานไปด้วยได้